สวัสดีค่ะ เจอกับนัดแม่ค้าไทยบ้านกับอาหารง่ายๆนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูกะเพราไก่ไข่ดาวมาดูกะเพราไก่นะคะ ว่าผัดยังไงถึงจะอร่อย ก่อนอื่นก็จะทอดไข่ดาวก่อนนะคะ ไข่ดาวนี่ตอกใส่ถ้วยก่อนค่ะ เพื่อที่จะไข่จะไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับไข่ดาวนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการผัดกะเพราแล้วนะคะ อันนี้ใช้น้ำมันเก่าที่เหลือจากทอดไข่ดาวเสร็จแล้วเมื่อกี้ ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำแล้วลงไปเลยค่ะ อันนี้ความเผ็ดตามชอบนะคะ ผัดให้หอมก่อนค่ะ ผัดกะเพราเป็นอะไรที่ง่ายๆ รวดเร็วนะคะ แล้วมีเทคนิคนิดนึงก็คือผัดให้มันหอมก่อนค่อยเอาเนื้อสัตว์ลงไปนะคะ ใส่ไก่สับลงไปเลยค่ะ พอไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าไปนิดนึง อันนี้จะเป็นการปรุงรสแล้วนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไป2ช้อนเพราะว่าอันนี้มัน2จานนะคะ รสดี1ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็เหยาะชูรสไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ไก่สุกดีแล้วใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ปิดท้าย ผัดให้ผักกะเพรายุบหน่อยนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับกะเพราไก่ไข่ดาว